สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราไปด้วยนะครับ พาพี่น้องเกษตรกรนะครับท่านผู้ชมทางบ้านมาอยู่ในฟาร์มไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ก็พามาให้อาหารไก่นะครับ พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็มีเป็ดนะครับ ซึ่งเลี้ยงผสมรวมกันอยู่นะครับแม่พันธุ์ตัวสวยๆนะครับท่านผู้ชม อาหารในวันนี้นะครับเป็นการให้อาหารแบบ สูตรเปียกนะครับก็คือมีน้ำผสมอยู่นั่นเองนะฮะแล้วก็ส่วนผสมนั้นนะครับมีหญ้าหวานนะครับ เป็น สารอาหารที่ช่วยประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็ไก่ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียวนะครับ มีหญ้าหวานมีข้าวโพดมีรำนะครับ มีอาหารนะครับรวมกันอยู่คลุกเคล้า อัตราส่วนหรือวิธีการทำนะครับคลิปนี้ไม่ได้มา สอนพี่น้องนะครับ ไม่ได้พาท่านผู้ชมทางบ้านทำนะครับ ถ้าอยากสนใจนะครับ ถ้าสนใจหรือว่าอยากรู้วิธีการผสมอาหารนะครับ ในคลิปก่อนเนี่ยผมได้ทำไว้อยู่นะฮะแต่ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็สามารถลองไปค้นหากันดูนะครับสำหรับสูตรอาหารประหยัดต้นทุนนะครับ วันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ก็ตะวันใกล้ตกดินแล้วแหละนะครับ ก็ทุกวันเราก็มาให้อาหารไก่นะครับ ช่วงนี้เป็ดก็ค่อนข้างที่จะเริ่มโตนะครับท่านผู้ชม อาหารส่วนหนึ่งก็เอาให้เป็ดนะครับ เลี้ยงรวมกันเลยนะฮะการให้อาหารก็สูตรเดียวกันนี่แหละทั้งเป็ดทั้งไก่นะครับ พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ตอนเย็นกลับเข้าเล้าเข้าฟาร์มนะครับ ตัวสวยๆตัวงามๆนะครับ ไก่พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ เป็นได้ว่านะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไก่ตัวเมียนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ ไก่ตัวผู้เนี่ยค่อนข้างเหลือน้อยแล้วนะฮะก็ จะพยายามปรับเปลี่ยนนะครับ เอารุ่นอื่นเอาสายพันธุ์อื่นมานะครับ ผสมพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะให้สายเลือดเนี่ยมันเปลี่ยนถ่ายบ้างนะครับในโครงสร้างมันสายเลือดมันชิดกันเกินไปนะฮะเนี่ยรุ่นเด็กๆนะครับ ก็จะขึ้นมาทดแทนนะครับท่านผู้ชม ไก่รุ่นประมาณ 2 เดือนกว่า 3 เดือนนะฮะเนี่ยขนกำลังขึ้นหางกำลังมีนะฮะก็ประมาณ 30-40 ตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตก็ได้นะฮะ ในช่วงนี้นะครับถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ท่านใดที่กำลัง เกี่ยวข้าวนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ก็ ถือว่า เป็นผลผลิตที่เรารอคอยนะครับสำหรับชาวนานะครับ ผมก็ยังไม่เกี่ยวนะครับรออยู่นะครับข้าวปีนี้ไม่สวยนะครับท่านผู้ชม นะฮะ ก็หลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับอาจจะนำไก่พวกนี้แหละนะครับไปปล่อยทุ่งนา ให้เขาได้คุยได้เขี่ยได้หากินข้าวนะครับที่มันตกมันหล่นอยู่นะฮะ โตเร็วนะครับท่านผู้ชม โตเร็วแต่ก็มีข้อดีข้อเสียอยู่หลายอย่างนะฮะ พวกสุนัขนะครับพวกกาพวกอะไรเนี่ยชอบมากินไก่เรานะครับ มันตายมันหายไปก็มีเพราะฉะนั้นต้องดูแลนะฮะถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเอาไก่ไปปล่อยทุ่งนานะฮะ แต่โตเร็วมากนะครับ มีสารอาหารมีข้าวมีอะไรเยอะแยะนะสามารถไปปล่อยได้ นะฮะถ้ามีเสียงรบกวนนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าข้างๆเนี่ยเขากำลังลงนาเกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับ อาจจะมีเสียงเครื่องจักรเครื่องอะไรบ้างนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วย นี่นะครับ ฟาร์มไก่บ้านนะฮะ ลูกไก่ก็มารอกินอาหาร นะครับรุ่นนี้จริงๆขังไว้นะครับเนี่ยรุ่น ประมาณเกือบโลเนี่ยนะฮะ จริงขังแยกต่างหากนะครับแต่เขาพอเขาเริ่มโตเริ่ม รู้จักอะไรแล้วนะฮะเริ่มขนเยอะเริ่มมีอะไรแล้วก็เลยปล่อยออกมานะครับปล่อยมาจากในคอกนู้นนะฮะ ปล่อยออกมารวมฝูงนะครับให้เขาได้ปรับสภาพนะครับวิธีการ อยู่การกินใหม่นะฮะให้เขาเป็นวัยรุ่นเรียกว่าเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเริ่มเข้าสู่โตแล้วนะฮะ ก็เลยปรับเปลี่ยนออกมาปล่อยออกมานะครับก็จะเอารุ่นน้องนะครับ เข้าไปอยู่แทน เนี่ยครับก็เป็น ปุ๋ยขี้ไก่นะที่ได้จากคอกจากฟาร์มนะครับก็ได้ทำความสะอาดได้ตักออกมานะฮะหลังเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะเอาไป ใส่ในทุ่งนานะครับเพื่อไถเพื่อทำนาต่อไปนั่นเอง ครับลูกไก่นะครับ คอกอนุบาลไว้ต่างหาก พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปล่อยนะครับ ออกหากินในตอนเช้า ตอนเย็นๆเนี่ยได้กลับเข้ามาในฟาร์มนะฮะ ในช่วงนี้นะครับอากาศยังไม่ได้หนาวมากนะครับในประเทศของเราบรรยากาศแถว ภาคอีสานเนี่ยยังไม่ได้หนาวมากนะครับไก่ของเราก็เลยยังอยู่ในสภาพปกตินะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อาการเจ็บป่วยอะไรนะฮะ แต่ก็ต้องรับมือไว้นะครับได้เตรียมยาเตรียมอะไรไว้อยู่ เผื่อมีลมมีอะไรมาเนี่ยนะครับมันจะเกิดปัญหา ไก่เป็นหวัดไก่เป็นอะไรบ้างหลายอย่างนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศเปลี่ยนเนาะนะครับไก่บางที มันก็แพ้อากาศเหมือนกับคนนี่แหละครับปรับเปลี่ยนไม่ทัน นะฮะก็ต้องหาวิธีตัวช่วยนะครับ ในตอนกลางคืนก็จะในคอกเนี่ยค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับไม่มีลมเข้าไปได้นะฮะ ให้อุณหภูมิมันใกล้ปกติที่สุดนะครับ แม่พันธุ์ตัวสวยๆพ่อพันธุ์นะครับไก่วัยรุ่นก็กำลังโตขึ้นมา ช่วงนี้ไก่ก็ยังไข่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีแม่ไก่หลายๆตัวนะครับที่กำลังผลัดขนนะฮะ ก็เลยตัวผู้ขึ้นไข่ไม่ได้ขึ้นทับไม่ได้นะฮะ ก็เลยเก็บไข่ได้น้อยนะครับในช่วงนี้ เพราะว่า น่าจะกำลัง เป็นช่วงปรับเปลี่ยนปลายฝนต้นหนาวอะไรหรือเปล่านะฮะจริงๆเขาเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะฮะ นะครับก็พยายามดูจังหวะนะครับบางทีบางช่วงเนี่ยโอ้เก็บไม่ทันนะครับ ไข่เรียงกันต่อกันเลยเก็บเช้าเก็บเย็นนะครับบางทีเอาเข้าตู้ฟักไม่ทันแต่ช่วงนี้ก็ กลางๆนะครับ แก้ไขปัญหานะครับมีบางอย่างก็คือการตีกันของไก่ตัวผู้นะฮะ ไก่ตัวผู้ก็ได้ จับไปแยกออกไปหลายตัวนะครับเพราะว่าเขาเริ่มโตเริ่มอะไรเนี่ยเขาเริ่มสู้กันแล้ว จริงๆเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับเลี้ยงรวมกันมาตั้งแต่เด็กเขาก็จะมีการคุมกันอะไรกันมา แต่พอเริ่มโตขึ้นเริ่ม นะครับเริ่มอยากสร้างเรียกว่าเป็นจ่าฝูงนะครับ ก็ต้องแยกออกไปนะฮะ นะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับฟาร์มไก่บ้านๆนะครับที่ เลี้ยงไก่นะครับประมาณ100 กว่าตัวนะฮะไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่ พยายามหาสูตรหาอาหารนะครับที่มันประหยัดต้นทุนแล้วก็ ให้ทำให้ไก่ของเราเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะฮะ นะครับแต่ตอนนี้ก็อาหารก็ ใช้สูตรหญ้าหวานสับนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าไปค้นหาดูในช่องได้ สังเกตดูกระเพาะอาหารแต่ละตัวนะครับเต็มทุกตัวนะในตอนเย็นนะครับ ให้เต็มอิ่มแน่นอนสมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนนะฮะมีหญ้ามีอะไรให้กินนะครับ ไก่ไม่เบื่ออาหารแน่นอน ตอนเที่ยงตอนเช้านะครับไก่ก็ได้ออกกำลังกายไปคุยไปเขี่ยตามป่านะครับ เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะเราสามารถควบคุมได้ถ้าเราอยากให้เขาอยู่ในคอกในฟาร์มเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดประตูออกไปนะฮะ ก็ให้อยู่ทั้งวันได้นะครับ ต้องขอบคุณนะครับหลายๆท่านที่ได้กดติดตามนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยนะฮะตั้งแต่0 sub มานะครับ100 sub ตอนนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 4,000 user ติดตามนะครับ 4,000 Subscribe นะครับก็ต้องขอบคุณ หลายๆท่านนะครับที่ ให้การรับชมนะครับแล้วก็ให้การติดตามในช่องของผมนะครับ ผมก็จะทำคลิปนะครับในการถ่ายบรรยากาศถ่ายการให้อาหารในฟาร์มแบบนี้เรื่อยๆนะฮะตอนนี้ใกล้เย็นแล้วฮะก็ต้องจำเป็นต้องเปิดไฟให้ไก่พวกนี้นะครับ เพราะว่าไก่ตัวเล็กเนี่ยนะครับลูกไก่ต้องการได้รับความอบอุ่นนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว เนี่ยเขาต้องให้ความอบอุ่นแบบนี้เขาก็จะมานอนนะครับนะฮะ มานอนที่บริเวณหลอดไฟนะฮะ นะครับพวกนี้ก็จะเอาเป็นสายพันธุ์ในอนาคตนะครับได้คัดเลือกไว้แล้ว ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ลูกไก่มีเอาขายออกไปแล้วชุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรอฟักอยู่แล้วก็รออนุบาลอยู่ในท่อนะฮะ ข้างนอกก็จะเป็นพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็เป็ดนะครับ บรรยากาศนะครับในการอนุบาลนะครับ ในส่วนหนึ่งก็ต้องมีไฟนะครับท่านผู้ชม เอาไฟมาให้แบบนี้แหละนะครับเพื่อสร้างความอบอุ่นให้ลูกไก่ของเรา นะฮะ แล้วก็ทำให้ลูกไก่ของเราเนี่ย ได้ปรับสภาพนะครับในช่วงฤดูหนาวได้ด้วยนะครับ นะฮะสำหรับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เราก็ไม่ต้องอะไรมากนะฮะก็ให้เขาเราเข้าฟาร์มปกตินะครับ ไม่ต้องดูแลให้อาหารมีน้ำสะอาดให้นะฮะ ดูแลเกี่ยวกับ น้ำดื่มน้ำกินนะฮะข้าวมีอาหารนะครับ ยารักษาโรคนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ปรับตัวง่าย นะครับ ดูแลง่ายนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ขอบคุณหลายๆท่านที่ได้คลิกเข้ามารับชมนะครับ ในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ